กระบวนการจะเดินทางไปยังไง เมื่อเกิดอารมณ์มันเป็นที่ชอบใจไม่เป็นที่ชอบใจนะเห็นเลยว่าเป็นของแค่ของปรุงแต่ง จากการปฏิบัติภาวนามาตลอดทาง ถ้ามันเกิดอุเบกขาได้เลยก็จบ แต่ถ้าไม่เกิด ยังมีอารมณ์อยู่บ้าง ตอนนี้ในระหว่างที่ฝึก ก็หาตัวช่วยหน่อย เพราะว่าทันทีที่อยู่กับลมหายใจ อารมณ์ก็เกิดเป็นอุเบกขาอยู่แล้ว ก็หาตัวช่วยเป็นสะพาน จากนั้นถ้าหาก ใช้สะพานไปสักพัก ตัวช่วยไปสักพักจะเห็นการเกิดดับของทุกอย่าง และปัญญาเกิดขึ้นจริงๆ วันข้างหน้าจะมีหรือไม่มีจิตก็เข้าสู่อุเบกขา เพราะมันเห็นความจริงไปแล้ว เกิดปัญญาไปแล้ว ก็เข้าสู่อุเบกขา อุเบกขายังคงเหลืออยู่
นิพพานเพราะไม่ยึดถือธรรมที่ได้บรรลุ อานนท์ ส่วนภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ปฏิบัติอย่างนั้นแล้ว ย่อมได้เฉพาะซึ่งอุเบกขาว่า ถ้าไม่ควรมีและไม่พึงมีแก่เรา ก็ต้องไม่มีแก่เรา สิ่งใดมีอยู่ สิ่งใดมีแล้ว เราจะละทิ้งสิ่งนั้นเสีย ดังนี้ ภิกษุนั้นย่อมไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ ซึ่งอุเบกขานั้น เมื่อไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ ซึ่งอุเบกขานั้น วิญญาณของเธอ ก็ไม่เป็นธรรมชาติอาศัยซึ่งอุเบกขานั้น ไม่มีอุเบกขานั้นเป็นอุปาทาน อานนท์ ภิกษุผู้ไม่มีอุปาทาน ย่อมปรินิพพานแล
หลังจากนั้น จิตโง่ก็จะไปยึดอุเบกขาอีก ภิกษุ ย่อมไม่เพลิดเพลิน ไม่ซ้ำ ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ในอุเบกขา ไม่ปลื้มกับอุเบกขา เพราะอุเบกขาเองก็ของเกิดดับ ไม่ยึดของเกิดดับอยู่แล้ว ดังนั้นในที่สุดก็จะวางอุเบกขาลง